ลูกสาวเนี่ยไปบอกรักพ่อพ่อก็เลย เหมือนแบบบีบคอแล้วเลยต่อยเนี่ย มันก็เลยยิ่งเข้าใจผิดว่าอ๋อรักรักแต่บีบคอรักแต่ต่อยมันคือการแสดงความรักใช่ไหม สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่รีวิวหนังนอกกระแสสนุกสนุกที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะผมก็จะไปดูแล้วมารีวิวเพื่อนๆฟังนะครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับเพื่อนๆขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำสักทีนะครับกับเรื่อง The World of Kanako คานาโกะ นางฟ้าอเวจี ก็เป็นหนังของผู้กำกับเดียวกับคนที่ทำ Confession นะครับหนังที่ผมให้สิบคะแนนก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อผมก็เลยตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เออแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเราไปฟังเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะครับผมเรื่องย่อนะครับก็เกี่ยวกับอดีตคุณพ่อที่เป็นตำรวจนะครับซึ่งมีแบบนิสัยแบบเหมือนนักเลงขี้โมโหชอบใช้ความรุนแรงนะครับ ได้เลิกกับภรรยาไป อ่าแล้วพอมาวันหนึ่งนะครับคานาโกะนะครับซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยก็ได้หายตัวไปนะครับ อดีตภรรยาเนี่ยก็เลยมาขอร้องว่าให้ตัวเองเนี่ยไปช่วยตามหาลูกหน่อยแต่เหมือนกับว่าพอ คุณพ่อเนี่ยนะครับยิ่งตามหานะครับก็ยิ่งพบกับว่าวีรกรรมที่คานาโกะเนี่ยเคยสร้างไว้นะครับว่ามันแบบว่าเป็นวีรกรรมนรกขนาดไหนนะครับซึ่งภายนอกนะครับคานาโกะเนี่ยก็เป็นผู้หญิงน่ารักสวยสดใสนะครับคอยช่วยเหลือคู่อื่นนะครับมีเพื่อนเยอะแยะแต่ภายในเนี่ยก็คือแบบว่า ทำเรื่องเลวๆไว้เยอะแบบแบบที่คาดไม่ถึงเลยนะครับซึ่งแบบคนดูก็น่าจะคาดไม่ถึงเลยก็สามารถไปดูในหนังเรื่องนี้ได้นะครับและบทสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อจะเจอกับคานาโกะหรือเปล่าเนี่ยก็ไปดูกันเองนะครับหนังนี่ พลิกไปพลิกมาเล่นเล่นกับคนดูได้แบบแสบแล้วก็มีวิชวลภาพที่ค่อนข้างหวือหวาใช้ได้เลยนะครับผมญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ สำหรับความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ ถ้าเทียบกับหนังเรื่อง Confession เอ่อหนังก่อนหน้านี้ของผู้กำกับคนเดียวกันนะครับผมกับชอบ Confession มากกว่านะครับที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับเนื้อเรื่องก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างหนังเรื่องนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะ สับไทม์ไลน์ไปมาไปมาค่อนข้างที่จะแบบ โดดไปโดดมามากๆเลยนะครับเลยแบบเรียงไทม์ไลน์กัน ค่อนข้างยากอ่ะแต่ก็ผมว่าเขาก็ตั้งใจที่จะทำให้คนดูมันงงนะอืม แต่ในหนังเนี่ยมันจะมีความแต่ในหนังเนี่ยมันก็จะมีการตีความมีสัญลักษณ์ มีเรื่องราวอะไรที่แบบชวนให้เราขบคิดตลอดเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยตัวคานาโกะเนี่ย ไปทำอย่างนี้เพื่อว่าจะต้องการอย่างนี้แล้วตัวตนจริงๆของนางคานาโกะเนี่ยเป็นยังไง จริงๆเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีเพราะว่า ตอนที่ดูเนี่ย ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันจะสู้กันเองตลอดเลยนะครับว่าเอ๊ะจะดีหรือไม่ดีพ่อของตัวนางเอกเนี่ย จริงๆแล้วดีหรือไม่ดีเป็นตำรวจดีหรือตำรวจเลว ซึ่งไอ้มวลตรงเนี้ยมันจะอยู่ในหัวเราตลอดนะเวลาดูหนังซึ่งถ้า ซึ่งถ้ามันเรียบเรียงหนังแบบ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันก็อาจจะไม่สนุกเท่านี้ก็ได้นะ เพราะด้วยความที่มันแบบเรียง sequence กันแบบโดดไปโดดมาเลยทำให้เราแบบ ต้องคิดกลับไปกลับมาอืม ซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็พูดถึงด้าน dark ของนักเรียนญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับซึ่งผมก็ชอบนะมันเป็นอะไรที่แบบ มันคนญี่ปุ่นอ่ะมันแบบสุดๆจริงๆอ่ะเวลา แกล้งกันหรือเวลาเครียดหรือเวลาอะไรเนี่ยมัน มันสุดๆอ่ะอืมจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้มันอาจจะดูแล้วเป็นหนังระทึกขวัญหนังเสียดสีสังคม เอ่อหนังที่แบบมีเลือดสาดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนังที่สะท้อนถึงปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมนะครับ ก็ ลองไปดูได้ครับผมว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะครับอืมใครชอบก็ลองไปหาดูกันนะครับ และหลังจากนี้นะครับผมก็จะสปอยเรื่องนี้นะครับใครที่คิดจะไปดูนะครับก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะครับ ก็มาฟังรีวิวผมแล้วกันนะครับผม อ่าและหลังจากนี้ผมก็จะเล่าเรื่องย่อแบบสั้นมากๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่ ตัวพระเอกเนี่ยขอเรียกว่าพระเอกแล้วกันนะเอ่ออดีตตำรวจเนี่ยคือออกก็ไปตามหาคานาโกะใช่ไหมครับคานาโกะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนังเอกที่ค่อนข้างเลวเลยทีเดียวคือเหมือนกับ หลอกเพื่อนไปติดยาแล้วพอติดยาแล้วก็ไปขายตัว หลอกแฟนที่เคยเหมือนกับว่าโดนแกล้งเนี่ยผู้ชายที่โดนแกล้งเนี่ยก็จะเหมือนแบบไม่มีที่ยึดเหนี่ยวตัวคานาโกะเนี่ยก็จะเหมือนแบบไปอาสาแบบว่าเออรักนะ คิดถึงนะเป็นห่วงเพื่อทำให้เหมือนผู้ชายเนี่ยที่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยมันหลงรักแล้วก็พาเหมือนแบบเอาผู้ชายเนี่ยไปขายให้กับลุงแก่ๆ ก็คือไปพาไปขายตัวเออ นั่นแหละครับ เพราะด้วยความรักที่มันบิดเบี้ยวระหว่างพ่อกับลูกซึ่งผมจะอธิบายทีหลังนะครับ อ่าซึ่งพอตอนหลังเนี่ยพอพระเอกเนี่ย ค้นไปค้นมาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าคานาโกะเนี่ยนอกจากจะหลอกเพื่อนแล้วเนี่ย ก็ยังจะไปหลอกคนนู้นหลอกยากุซ่าหลอกนักเลงนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับคานาโกะนะครับก็โดนครูประจำชั้นของตัวเองนะครับฆ่าตายแล้วก็โดนหมกไว้ในหิมะนะครับผม เนื่องด้วยสาเหตุไปหลอกลูกสาวอาจารย์ไปขายตัวนะครับแล้วลูกแล้วอาจารย์เนี่ยทนไม่ได้นะครับก็เลยฆ่าคานาโกะทิ้งซะ เรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับแต่ผม และหลังจากนี้นะครับผมก็จะมาตีความคร่าวๆบางส่วนนะครับซึ่งผมคิดว่าการที่คานาโกะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า คานาโกะเนี่ยโดนเลี้ยงดูมาด้วยความที่ไม่ได้ไม่ได้ได้รับความรักแบบจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างด้วยตัวพระเอกเนี่ยที่เป็นพ่อของนางเอกเนี่ย ก็ไม่เคยแบบมอบความรักแบบดีๆอ่ะไม่เคยแบบกอดไม่เคยแบบจูบ ไม่เคยแบบให้ความรักแบบคนที่เป็นพ่อให้กันดีๆก็จะให้กันแบบตบหน้ามั่งแบบบีบคอมั่ง ซึ่งอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ตัวแม่ของนางเอกเนี่ยไปมีชู้ แล้วมันก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าคานาโกะเนี่ยเป็นลูกของตัวมันเองจริงๆ หรือว่าเป็นลูกของชู้นะครับ ก็เลยเหมือนไม่ได้มอบความรัก อ่า แล้วพอไปซ้อมบ่อยๆเนี่ยไอ้ตัวคานาโกะเนี่ยมันก็เข้าใจว่าการที่พ่อซ้อมเนี่ยเพราะว่าพ่อรัก คือกลายเป็นแบบตีความไปแบบนั้นน่ะ คือการที่ทำร้ายร่างกายก็คือความรักการแสดงออกความรักอย่างนึง ในหนังเนี่ยมันก็ยิ่งจะไม่เฉลยเข้าไปใหญ่นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พ่อคานาโกะเนี่ย มันแอบหลงรัก ลูกตัวเองหรือเปล่า หรือว่าแบบเคยมีเซ็กกับลูกตัวเองด้วยหรือเปล่า เพราะมันมีฉากนึงเนี่ย ไอ้ตัวพระเอกเนี่ยมันเข้ามาในห้องคานาโกะแล้วแบบคานาโกะก็แต่งตัวว่าวิวแล้วก็เหมือนไปบอกรักข้างๆหูว่า หนูรักพ่อนะคะ และไอ้พ่อเนี่ยก็ไปบีบคอคานาโกะ ซึ่งไอ้ตรงซีนเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าการที่ ไปบีบคอลูกสาวตัวเองเนี่ย ไม่อยากให้พูดเรื่องแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นความลับระหว่างแบบคนสองคน ซึ่ง เอ่อการที่พ่อตัวเองเนี่ยไปมีเซ็กกับลูกมันก็ไม่ใช่สิ่งดี แต่ผมว่าเนี่ยคานาโกะรู้ว่าพ่อแอบรักตัวเองนะครับ ก็เลยเหมือนแบบไปเล่นกับความรู้สึกของพ่อ อืม แล้วยิ่งมีช็อตนึงเนี่ยที่คานาโกะเนี่ยไปพบกับเอ่อหมอจิตแพทย์เนี่ย แล้วก็บอกกับหมอจิตแพทย์ว่า หนูรู้นะคะว่าคุณหมอเนี่ยชอบเด็ก เอ่อ ซึ่ง แล้วมันก็บอกว่าหนูเนี่ยดูรู้นะคะว่าใครเนี่ยชอบเด็ก เอ่อแล้วก็เลยผมก็เลยคิดว่าเนี่ยมันก็รู้ว่าตัวเองว่าพ่อมันน่ะชอบตัวเองเหมือนกัน พอลูกสาวเนี่ยไปบอกรักพ่อพ่อก็เลย เหมือนแบบบีบคอแล้วเลยต่อยเนี่ย มันก็เลยยิ่งเข้าใจผิดว่าอ๋อรัก รักแต่บีบคอรักแต่ต่อย มันคือการแสดงความรักใช่ไหม และและคราวนี้นะครับไอ้ความเข้าใจผิดของคานาโกะเนี่ย ก็ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับแฟนหนุ่มของเขาเองนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าแล้วแฟนหนุ่มของคานาโกะทุกคนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้ชายที่โดนรังแกโดนแกล้งนะครับ ซึ่งคานาโกะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่รู้ถึงจุดอ่อน ของคนนะครับ ว่าคนเราเนี่ยจะชอบ เอ่อให้พูดคำว่าห่วง ให้พูดคำว่ารัก กอดสักหน่อยจูบสักหน่อย ก็หลงเสน่ห์ละอืมแล้วคราวนี้แฟนหนุ่มของคานาโกะเนี่ยก็จะมาหลงรักคานาโกะ แล้วซึ่งพวกผู้ชายเหล่านี้เนี่ยก็จะหลงโดนมนต์เสน่ห์ของคานาโกะกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ จะโดนคานาโกะเนี่ยพาลากไปโดนข่มขืนเพื่อแลกกับเงินนะครับ ซึ่ง ซึ่งคานาโกะเนี่ยก็จะมองว่าสิ่งนั้นน่ะแหละครับ คือการตอบแทนความรักของแฟนของเขา อืม มันเพี้ยนไหมล่ะครับ แล้วแล้วผู้ชายในเรื่องเนี่ยนะครับ ก็คือจะโดนคานาโกะเนี่ยปั่นหัวหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียที่แบบชอบมีอะไรกับเอ่อเด็กสาวๆนะครับ ก็คือโดนเอารูปออกมาแฉนะครับ หรือว่าจะเป็นนักเลงนะครับที่ เหมือนโดนคานาโกะปั่นหัว ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับ ว่าต่อให้เป็นเด็กเกย์เด็กเลวเนี่ยก็ยังไม่เข้าถึงตัวคานาโกะนะครับ ว่าคานาโกะเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับ แต่สุดท้ายนะครับที่คานาโกะโดนฆ่าเนี่ย ก็เพราะยังมีบางมุมนะครับที่เหมือนคานาโกะเนี่ยยังมองไม่เห็นนะครับคือคานาโกะก็ยังคือยังไม่เข้าใจนะ หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แต่สำหรับผู้ชายเนี่ยคานาโกะเนี่ยรับมือได้นะครับ ซึ่งคนที่ฆ่าคานาโกะเนี่ยก็คืออาจารย์ของตัวเองนะครับ อ่าซึ่งคานาโกะเนี่ยก็ยังกวนส้นตีนเหมือนเดิมนะครับก็คือ เอารูปของลูกสาวอาจารย์เนี่ยที่เหมือนกับว่า คานาโกะเนี่ยพาไปแบบ เอาลูกสาวอาจารย์เนี่ยไปขายตัวแล้วถ่ายรูปกับลุงแก่ๆไว้เอามา ให้อาจารย์ดูเนี่ยก็คือเหมือนจะไปกวนตีนอาจารย์แหละ เออซึ่งอาจารย์เนี่ย ก็ต้องคิดว่าซึ่งอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วใช่ไหมเออที่แบบลูกสาวโดนพาไปขายตัวแต่คานาโกะเนี่ยกลับดันเข้าใจว่าคือการทำแบบนี้เนี่ย คือการให้ความสุขกับลูกสาวอาจารย์และอาจารย์จะต้องดีใจนะแต่มันไม่ใช่นะครับก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ยโมโหมากแล้วก็เหมือนแบบ แทงคานาโกะตายในรถนะครับและตอนสุดท้ายนะครับที่คานาโกะจะตายนะครับคานาโกะก็เหมือนกับคิดว่าเอ๊ะทำไมทำทำไมเป็นแบบนี้คือมันคือมันเหมือนมันมันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม ตัวเองถึงโดนฆ่า เอออาจารย์ก็เลยตอบผมอาจารย์ก็เลยตอบกลับมาว่าก็เพราะความรักไงล่ะ ก็เพราะฉันรักลูกของฉันฉันก็เลยทำแบบนี้ คานาโกะก็เลยตายนะครับผม ซึ่งสุดท้ายนะครับไอ้ตัวพระเอกเนี่ยก็ เหมือนคลายปมเสร็จแล้วก็รู้แล้วว่าสุดท้ายคนที่ฆ่าคานาโกะเนี่ยก็คืออาจารย์ ก็เลยเหมือนแบบ ไป ลากอาจารย์นะครับไปเหมือนแบบจะให้ขุดศพคานาโกะขึ้นมาซึ่งหิมะมันทับแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าศพอยู่ตรงไหนซึ่งไอฉากสุดท้ายเนี่ยที่พ่อมันบอกว่า คานาโกะเนี่ยมันฉันคานาโกะเป็นลูกสาวของฉันเนี่ยยังไงก็ต้องขุดขึ้นมาเพราะมันเป็นสายเลือดของฉันเนี่ย ทั้งๆที่ทั้งเรื่องเนี่ยมันแทบจะไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าลูกมันหรือเปล่าแต่พอสุดท้ายเนี่ยไอตัวพระเอกเนี่ยมันรู้ว่าคานาโกะมันชั่วมันเหี้ยเนี่ย มันยิ่งมั่นใจเลยว่ามันลูกมัน เพราะว่าตัวมันเองก็เป็นตำรวจที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ตัวพ่อของคานาโกะเนี่ยรักคานาโกะแบบเป็นลูกอืมเพราะเหมือนแบบภูมิใจในความที่ลูกมันเหี้ยเหมือนตัวเอง เออแต่ตอนแรกอะไม่ได้ไม่มั่นใจนะเผลอๆแบบ หลงรักลูกตัวเองในแบบ ในแบบชู้สาวด้วยซ้ำแต่พอรู้ว่าคานาโกะเนี่ยลูกตัวเองเพราะเหี้ยเหมือนกันเนี่ย ก็เลยรักในแบบ พ่อลูกแต่มันก็สายไปแล้วนะครับอืมแล้วมีอีกเหตุผลนึงนะครับที่ผมคิดว่าพ่อนางเอกเนี่ย เอ่ออาจจะมีอะไรกับตัวคานาโกะเนี่ยก็เพราะว่า ไอ้พวก ไอ้พวก และมีอีกเหตุผลอ่าแล้วก็มีอีกเหตุผลนึงนะครับที่ทำให้ผมคิดว่าตัวพ่อของคานาโกะเนี่ยมีอะไรคานาโกะเนี่ย เพราะว่าไอ้พวกเศษเสียที่เหมือนแบบที่นางเอกไปขายตัวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเหมือนเป็นเสียเสียที่แบบอายุมากๆแก่ๆแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อคุณหมอที่คานาโกะเคยไปหว่านเสน่ห์ไว้หรือเอ่อพวกเสี่ยที่คานาโกะไปขายตัวนี่คือแก่ๆหมด มันก็เลยยิ่งย้ำชัดว่าก็เป็นไปได้นะครับว่าคานาโกะเนี่ยอาจจะมีอะไรกับพ่อตัวเองนะครับผมอืม ซึ่งสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมก็ให้ไปที่แปดคะแนนเลยนะครับ อ่าซึ่งโดยรวมเนี่ยผมชอบนะที่หนังมันแบบว่าให้เราเนี่ยขบคิดตลอดเวลาเหมือนให้เราแบบคิดกลับไปกลับมามันมีเรื่องให้เราแบบ คิดตามตลอดนะครับแล้วก็มีตัวละครอะไรที่เหมือนแบบโผล่มาแย่ให้เราคิดว่าจะต้องมีความสำคัญแต่ก็ไม่มีอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นลูกล่อลูกชนมากๆเลย ซึ่งผมชอบตรงนี้นะ อืมถึงไทม์ไลน์มันจะสับไปสับมาให้เรางงแต่ มันก็ทำให้เราสนุกอะแต่ที่ไม่ชอบเลยก็คือตัวของ character ตำรวจที่แบบ ที่มันยิ้มตลอดแล้วก็อมแบบอมอมยิ้มตลอดอะไรเงี้ยซึ่งพอดูเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันดูน่ารำคาญมันดูเป็นการ ใส่ character ที่มันเป็นดูเป็นดูเป็นการ์ตูนดูเป็นอะไรที่มันแบบเวอร์ไปอะ แล้วก็รู้เลยแล้วแบบมันทำให้เรารู้ว่าตัวนี้มันต้อง มันต้องเป็นตัวที่แบบไม่ดีหรือว่าทำอะไรที่มันแบบ เลวๆอ่ะซึ่งแบบคือไม่ต้องแสดงออกให้มันชัดเจนขนาดนี้ก็ได้มันยิ่งดูแล้วมันยิ่งหงุดหงิดเพราะว่ามันรู้ไงว่าแบบ อ๋อตัวนี้ต้องไม่ดีแน่ๆอะไรเงี้ยเป็นตำรวจแล้วแบบมายิ้มล่าตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันก็เลยแบบมันมันมันเกินไปมันชัดไปพยายามจะสร้างเป็นแบบ ใส่มันมันกลายเป็นเหมือนเป็น character ของการ์ตูนเกินไปซึ่งผมกลับไม่ค่อยชอบตรงนี้นะครับอืม
一人の少女に翻弄され、
และใครที่ชอบนางเอกนะครับ nana komatsu นะครับเรื่องนี้เธอก็เล่นได้โหดแล้วก็น่ารักไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับใครที่ชอบก็ไปดูได้และถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
彼らは本性をむき出しにしていく。
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
めちゃくちゃにすること。
そう、めちゃくちゃ。狂ってる。愛してる。
何なんだよあいつら。
男が待ち受ける悪夢の先に見たものは。